ครับ
น้องข้ามช็อตข้ามช็อตครับผมว่าผม
พี่ก่อนเลยครับ
KACHA นะครับในเรื่อง สามยอดรับบทเป็นหยอยครับผม
หยอยคือใครครับ
หยอยคือนักศึกษาหนึ่งคนครับที่ขี้ประชดมากๆครับ
ตัวจริงมีไหมครับ
ตัวจริงก็คือเจียววัชระนั่นเอง
อะไรย่อยครับอะไรย่อย
คนนี้หลอก
อะไรหยอยก็ต้องไปดูในโรงไปดูในโรงละครนะฮะ
เออครับผมแม็กครับแม็กรับบทเป็นต้นนะครับหรือว่าพี่ต้วนศรัณยูครับในในละครเวทีนะครับก็ character หลักๆก็คือเป็นเขาเรียกว่าน้องคนนะครับที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจดูแลตัวเองเท่าไหร่นะครับแบบว่ามีกลิ่น
หลบมามีก่อน แม่ แม่ถ่าย แม่นั่งตรงเอียดดิ พี่หนึ่งนั่ง
มีกลิ่นขนมปังที่ได้เห็นครับเวลามาหาน้ำ
ขอนั่งตรงนี้นั้นมองงอนั่งนั่ง
ครับ ครับ น้องเพื่อให้น้องนอนครับ น้อง
กูมึงนี่มันธรรมดาเพราะว่าเพื่อนปกติ
เออธรรมดา
ไอ้ในกลุ่มเพื่อนเราพูดกันอยู่แล้ว
คุณเออ
ไม่ใช่ ครับ
เราก็คุยกันอย่างนี้
ครับ
ครับ
ครับ เนี่ยผมเนี่ยผม
เมาครับ
เนี่ยผมไม่
เออพอดีพวกเราไม่ใช่คนชอบเมา
เฮ้ย
ไม่ค่อยชอบพูด ต่าง
เออ
อันนี้ครับพี่กระชา
ก็ต้องก็ต้องเมาใช่ไหมฮะ
เมา
เมาส์ KACHA
KACHA เมาส์ KACHA เองอ่ะ อ่าตั้งก็ได้ครับอ้าวมาโยนมาที่ละครับ
KACHA เหรอ ก็ คือเราสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนะจากจากที่แรกที่แบบว่าเริ่มต้นแบบว่าเจอกันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุยกันยังไงดีวะอะไรเพราะว่า KACHA หน้านิ่งใช่ไหม คือว่าไปไปมาเนี่ยสภาพเปลี่ยนหมดเลยครับแล้วก็ก็ไปไปมาเริ่มมีกิจกรรมที่อยากเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะอย่างผมเนี่ยก็นัดกันไปต่อยมวยนะฮะ
ต่อยแต่ตอนนี้ยังไม่มีวันว่างเลย
ยังยังไม่มีวันว่าง นั่นแหละครับก็คือ KACHA ก็เป็นคนที่แรกๆมานิ่งๆแต่ว่ามีวันหนึ่งเขาสไลด์สไลด์กำแพงตัวเองเขาแต่งตัวเป็นนินจา ตั้งแต่วันนั้นมาคือทุกคนกล้าพูดกับเขาแล้วก็แล้วก็เรียกได้ว่าสาวๆนี่รุมล้อมตลอดเลยชอบคนตลก เออ นี่เมาเหรอ
น้องน่ารักครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับน้องเขาเยอะแล้ว
ตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม
เราจะพูดกันมากไม่ได้นะครับเฮ้ยเราเล่นน้องก็น่ารักจริง
เออ เดี๋ยวหลังเลย
มีของกินมาให้พวกเราได้ตลอดนะ
เออ
ทุกครั้ง น้องโซ่ด้วยน้องโซ่ด้วย
โซก็น่ารัก
โซ่ก็น่ารัก
แรกๆนะพี่KACHA
บอก ทำไม
ทำไมครับ บางเลย
กลัวครับมองดูไปดูไป ก็ดูแนวที่ผมดูไม่ออกก็เลย
ไม่สุดนะหลังๆ
รู้สึกแบบ
โอเค โอเคครับ
นะเชื่อยัง
นี่คือการเมา
นี่คือตัวเมาพี่แล้ว
เมาแล้วเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บเลยใช่ไหมต้องรู้สึกต้องรู้สึกใช่ไหม
ประชด
เจ็บจังเลย
ประชดพี่นะเนี่ย
เออ
ครับ
เมานิ่งคิดครับ พี่แม็กซ์เป็นคนยังไง ว่าก็ปกติพี่แม็กซ์เวลาเราซ้อมละครเวทีกันในกองใช่ไหมฮะทุกคนก็จะต่างกันมีแบบมุกที่แบบคิดขึ้นมาสดๆแล้วแบบใส่ไประหว่างตอนเล่นดูแบบเสนอพี่เจี๊ยบดูว่าเอ้ยพี่เจี๊ยบมุกนี้ผ่านไหมมุกนี้ผ่านไหมอะไรประมาณนี้ พี่แม็กซ์จะเป็นคนที่เรียกได้ว่า ที่พูดภาษาบ้านๆว่าจังหวะนรกนั่นเองครับผม
<laughs>
ก็คือแบบ มุกเนี้ยที่ไม่ควรเล่นมาตอนเนี้ยพี่แม็กซ์ก็เล่นออกมาอย่างเงี้ย
เออคือไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยใช่ไหม
แบบ ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยแล้วพี่แม็กซ์ก็เล่นมุกออกมาจน จนทุกคนก็พูดออกมาคำเดียวพร้อมกันหมดเลยว่าพี่แม็กซ์เป็นคนแบบนี้ พี่แม็กซ์
ชอบพามันนอกเรื่องใช่ไหมครับ
ตลอดครับพี่ไม่รู้ตัวอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ผมกลับบ้านแล้วครับ ไม่มีครับไม่มีครับ อะไร
พี่ต้นคะปกเสื้อไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ กรีดทำไมแค่ปกเสื้อ
ลองลอง KACHA ดิ
KACHA มันมันคืออะไร
ยังไม่ถึงตัวเลย
ไม่แอคคือรังเกียจนะไม่ได้อะไรกับKACHA
อ่า
KACHA บอกKACHAไม่มีปกเสื้อแล้วซิปล่ะKACHA
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย
เออแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เลย
นิดกันเหมือนโดนข้าวสารเสกไงไม่รู้
เขาดีมากอ่ะ
เขาดีมาก
คือจริงๆเนี่ยเราก็ได้เช็คไปแล้วว่าแฟนคลับเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
เล่นเป็นใครทุกคนชื่ออะไรแต่ว่าพี่ๆ
อืม
บี ทู เอส ทางฝั่งนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะโบคะโบชื่ออะไรคะโบชื่อโบค่ะ
อ๋อ โบครับเอ่อชื่อจริงชื่อชัญสุพางใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
อ่ะข้ามไปโซ่เลย โบแนะนำตัวเองนิดนึงครับในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นหวานค่ะก็
ครับผม
เป็นผู้หญิงคน
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็น
เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ขอบคุณมาก โบอยู่นี่โบอยู่นี่
ค่ะก็เป็น
อ่า
อ่า
อย่าเอามาใกล้ลิตาได้ไหมคะ มันร้อน
ก็ก็เป็นน้องปีหนึ่งค่ะ เพราะตอนนี้ทุกคนเขาจะอยู่ปีสามกันหมดเลย
ฮะ ครับผม character เป็นยังไงครับในเรื่อง
ค่ะ character ก็จะเป็นคนที่กระตือรือร้น จะเป็นคนที่อยากร่วมกิจกรรมตลอดเวลา
ฮะ
จะเป็นคนที่แบบ active โลกสวยสดใส
อ๋อ
หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ากระตือรือร้นของโบคืออะไรเดี๋ยวเราจะว่าชื่อของ KACHAที่คุณกิฟกิ้วเรียกอยู่ทุกวันชื่ออะไร
คนนี้เขาน่าจะ
กรี๊ดทำไม
ยังไม่ได้บอกเลย
อ่ะแนะนำก่อนว่าในเรื่องเล่นเป็นใครคะ
ครับผมสวัสดีครับผมKACHAนะฮะในเรื่องนะครับเล่นเป็นหยอยครับ
นี่ อะไรนะอะไรนะต่อครับ
จะบอกว่าตัว character หยอยเนี่ยเป็นคนขี้ประชดมากๆในกลุ่มเพื่อนก็จะรู้กันดีอยู่แล้วครับเพราะว่าประชดทุกคนประชดทุกอย่างครับ
ครับ อ่าอย่างเช่นลองยกตัวอย่างประชดยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ผมใหม่คิดว่าเท่ป่ะครับ
อุ๊ย ปาล์ม เฮ้ยแม่เขาพาไปตัดเลยนะ
ไม่ ใน character ไงเป็นอย่างนี้ก็ต้องเล่นให้ดู
จะบอกว่าตัวจริงไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาอยู่ในแก๊งเลือดดำเหมือนกับเรานะฮะ
KACHA ถ้าเป็นตัวจริงKACHA
เราจะไปแตะต้องเขาไม่ได้
KACHAจะทักพี่ปาล์มว่ายังไง
ตัดผมมาเท่จังเลยนะครับ คุณควรจะใช้สายตาจริงใจเหมือนโซ่เข้ามาช่วยครับได้ผลมากๆเลยนะครับผมซึ่งจริงๆหยอยนี่คือพี่เจี๊ยบวัชระครับผม
อ่าแต่ ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องเอ้ยในที่ซ้อมพี่กิฟกิ้วเรียกคุณว่าไง
อ่ะพี่ต้องบอกแล้ว
พี่กิฟกิ้วเรียก KACHA ว่าชาชา นะจ๊ะแต่ชื่อนี้พวกคุณไม่ต้องแบบว่าพยายามที่จะเรียกกันเพราะว่า KACHA จะไม่หันหาใครทั้งนั้น
ถูกต้องครับผม
นอกจากกิฟกิ้วคนเดียว
พอเรียกเพิ่ม KACHA น้ำตาไหลนี่เลย
แม่อุตส่าห์ตั้งมา
ถ้าเรียกเร็วๆสั้นๆเรียกไปว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะบอกเขาไป
ชาชา ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่มีไม่มี
อะไร ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะท่านต่อไปนะครับ
ต้นต้นเป็นคนประมาณนี้
ส่งเสียงปรบมือให้พี่เล็กคาราบาวด้วยครับผม
ไม่มีนะ
เฮ้ยคุณ
ใช่
คุณไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
อ่ะเอาให้ต้นเลยแนะนำตัวไป
เอ้ยไม่ไปขนาดนั้น
อย่าเอาไม้ไม้ผมนะ
เดี๋ยวกลัวบี ทู เอสแตก
สวัสดีครับห้องพูดเบาๆไปนะ
อ๋อค่ะ
พูดเบาเป็นครับ
ฮ่องเต้ครับคนทรเดโชลานครับรับบทเป็นคิดครับผมครับ
อ่ะปรบมืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเสียงกรีดร้องแห่งความสงสาร
อยากให้ฟังอยากให้ฟังพี่เปิร์ร้องเพลงจริงๆครับ
โอ้ยอย่ามาฟังเลย
ถ้างั้น KACHA ช่วย sample เสียงของพี่เปอร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ KACHA จะดูเพราะเกินไป
ยากมาก
ถ้างั้นต้องให้ใครร้องล่ะคะ
ต้องให้ใครดี
ไฮโซร้อง
อันนี้เรื่องจริงเปล่าเนี่ย
น้องโซ่ก็ร้องเพลงเพราะนะ
เออ
เราลองประมวลใหม่นะคาชาอาจจะฟังเพราะเกินไปให้โซ่ร้องดีกว่า
ให้โซ่ร้องดีไหม
ไม่รู้จะแปลว่าอะไรเนี่ยแปลไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลว่าอะไรอ่ะ
โซ่ต้อง popping popping
อ๋อ
โซ่ร้องก๊อปปี้
โซ่อาจจะมาสายแบบน่ารักไง
อ
อ่า
อ่า
ืม
คุณนี่ช่วยแฟนคลับเลยนะ แต่เพิ่งรู้ว่าน้องเขาแบบปกติเขาบอกว่าพี่ใครที่ดูผมในบ้านเนี่ยปกติเนี่ยผมเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนนะพี่
อ่า
ครับ
เออ
เออ
แต่พอเข้าบ้าน เอ เอฟ เนี่ยมันตื่นเต้นมันก็เลยเพี้ยน
อ๋อ
จริงๆอ่ะไม่เพี้ยนเลย
งั้น งั้นโซ่ร้องเพลงที่พี่เปิร์ชอบร้องได้ไหม
เพลงอะไร
นี่อยู่เวลาซ้อมปะเนี่ย ห้า น่ะอ่า
นี่นะ
อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งเออ
นี่แหละครับคือเสียงที่เปิดร้องเลย
เอาเป็นว่าละครยอดเลยครับผม
แบบนี้เลยครับ
พี่เปิดร้องอย่างนี้เลย
สุดยอดเลย
เปิดร้องอย่างนี้จริง
ภาพออกเลยครับ
อยากฟังจริงๆต้องไปดูที่ละครเวที
ละครเวทีของเรา
อ่า
รับรองว่ามันจะมีการ a cappella เกิดขึ้น
ครับผม
ซึ่งเสียงที่จะทำให้ทุกคนเพี้ยนถ้าเพี้ยนทั้งเพลงอยู่ที่เปิดคนเดียว
สุวิกรมฮะ
ต้องครับ
นะฮะสุวิกรม
เราอยากให้น้องโบพูดถึงความประทับใจที่มีต่อคุณเปอร์สุวิกรมนิดหน่อยครับ
ครับ
สนุกเพราะได้เจอได้ได้เล่นละครเวที
ไม่เจอ
เจอ
ครั้งแรก
ใคร
ใครเจอใคร
ไงพี่
ไม่เจอใคร
เจอใครสรุปว่าเจอใคร
เจอพี่ไง
กิฟกิ้ว
ใครใคร
เจอกิฟแต่คาชาไม่ค่อย
ใครบอกเจอ
เสื้อม่วงแล้วอ่ะ
เสื้อม่วงเหรอ
ใครอ่ะ
เสื้อเสื้อม่วงรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราไปซ้อมอ่ะเราโดนกิฟกิ้วทำอะไรบ้าง
มีกัดปากกัดปากเบาๆอันนี้เป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่เดี๋ยวเขาเล่นให้ดูเดี๋ยวเขาเล่นให้ดูอาชาลุกอาชาลุก
อ่า
สมมติเป็นกิฟกิ้วนะ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่อยากให้เป็นกิฟกิ้วใช่ไหม
อ๋อเขาอยากเป็นโอ้โห
ดูเท่านั้นแหละ
อ๋อแกได้ทุกคนเลยนะ
กิ๊บกิ้วจะเดินมาเดินมาหาชา
นี่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทุกคนแยกกันเป็นกิฟกิ้วนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ
นึกถึงว่า
ไม่กิฟกิ้วเขาโชคดีตรงนี้แหละ
เออ
จริงๆ
ใช่
ต้องลองดู
ทำอะไรก็ไม่มีใครว่าเขา
ไม่มีใครโกรธมัน
คือเขาจะมายืนอยู่ประมาณตรงนี้ เสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกว่าชาชาชา
แรกๆกิ๊บกิ้วทำบ่อยมากทำทุกวันทำถี่จนจน KACHA ต้องทำโควต้าขึ้นมา
โควต้าเป็นยังไงคะ
หลังๆจะมีโควต้าขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่ไปซ้อม จี เอส แอล พี่กิ๊บกิ้วจะมีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้แค่ห้าครั้งเท่านั้น
ครับ
ห้าครั้งมันเยอะนะ
ห้าครั้งต่อ
พี่กิ๊บกิ้วทำกี่ครั้ง
ต่อวัน สิบ
ห้าครั้งต่อวัน
ขนาดให้ห้ายังทำสิบ
มันเบิ้ลเอง
ตอนแรกเป็นแบบว่า
เลย
limited
มีวันหนึ่ง KACHA ป่วย KACHA เดินเข้ามาแล้วพี่กิ๊บกิ้วก็กำลัง
ครับ
ก็กระโดดเข้ามาเลย
จะเข้ามา พี่ KACHA KACHA บอกหยุดกิ๊บกิ้ววันนี้เราป่วยเราขอได้ไหมวันนี้วันหนึ่งแล้วคราวหน้า
เราทบ
เออ
เราให้เลยสิบสี่ครั้ง
จัดไปแจมแจม
ทบไปทบไปเรื่อยๆ
พอครั้งที่สิบห้าปุ๊บ KACHA อยู่ที่เกียร์ขึ้นมาตรงนี้เลยอย่าเข้ามา
คชาเก๋ไก่มากจริง
เลยรอดไป เลยรอดไป
นี่เราครบยังอ่ะ
ขาดใครอ่ะ
พี่องเต้พูดยัง
ไม่เป็นไรฉันสบาย
อะไรคุณ
อะไรคือ
เขาประชดเราอยู่
สบาย
สบาย
หรือเปล่า
ก็ดีใจด้วยสบายก็ดีใจด้วยแล้วไงต่อ
น้องเต้หน่อยน้องเต้อ่ะพูดพูดถึงตัวเองหน่อยพูดถึงตัวเองหน่อย
อ่า พูดถึงตัวเองกูไม่ใช่ต้อนนะไม่ใช่ต้อน
ซ้อมเป็นยังไงบ้างซ้อมประทับใจอะไรยังไง ประทับใจอะไร
ทำไม
ผมผมเป็น
ยังไง
ประทับใจทุกคนแหละโดยเฉพาะคนที่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะตลกได้ขนาดนี้คือชาชา
คนบ้าผมทำได้
นี่
แหม
ไม่จริงๆจริงๆคือชาชาตอนแรกเข้ามา
เขาต้องเข้าด้วยกันบ่อยด้วยสองคนนี้
เข้ามาเหมือนไม่มีปาก
อืม
มานิ่งๆเงียบๆนั่งอยู่ตรงมุมคนเดียวนั่งอ่านบทขยันขันแข็ง
นั่งเหมือนเด็กมีปัญหา เออ
อืม
ถามว่าจำได้ไหมอ่ะ
หลังๆ จำไม่ได้ ตอนเข้าฉากก็สะกิดกัน
อ่ะ อะไรต่ออะไรต่อ
พูดอะไรเฮ้ยฉากนี้พูดอะไรพี่ เออ แล้ว KACHA ก็เริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแรกๆ KACHA แต่งตัวปกติมา
หลังจากนั้น
หลังๆคชาไม่ปกติ
มัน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 เปลี่ยนจากตรงไหนก่อน
KACHA เริ่มใส่กางเกงยันยาน ยาน
ตรงนี้แบบอย่าง
กางเกงอะไรกางเกงอะไร
กางเกงไม่รู้กางเกง
เป้าอยู่ประมาณตรงไหนอะ
ไม่รู้เออไม่รู้กางเกงแมวเออกางเกงแมวอ่ะ
เป้าอยู่ประมาณตรงเข่า
เป้าอยู่ตรงนี้เป้าผมอยู่นี่มันอยู่นี่
ตรงเข่า เออ
แล้วก็ใส่รองเท้าใส่เกียร์มา
อ่ะเริ่มมีเปียกมา
เออ เวลาซ้อมในสตูซ้อมในสตูเดินกันเงียบๆไอ้นี่ก็แกะ
ซึ่งกางเกงตัวนี้นะครับถูกติดไว้ที่เอวด้วยเชือกคาดวัวเส้นหนึ่ง
ไม่ใช่วัวช้าง
มันเป็นเชือกสีดำที่ใหญ่
เออ
เชือกเชือก
มาก
ผ้าผ้าใหญ่
ใหญ่มากอันนั้นเนี่ย
ที่พี่กิ๊บกิ้วชอบไปดึง
ครับ
ใช่กิ๊บกิ๊บชอบดึง
ๆใช่ พอดึงเสร็จปุ๊บกางเกงมันก็จะ
อยู่ที่เดิม
มันอยู่ที่เดิม
ออก
มันเป็นยางยืด
เพราะมันดึงไม่แรง
มันเป็นเพราะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ยังไม่เต็มองค์เต็มองค์จะมีดาบสมุไรอยู่สองข้าง
เพราะว่า เออ
อย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปนะ
ตอนแรกเรานึกว่า KACHA ล้อเล่น
เออเดี๋ยวนึกว่าล้อเล่น
KACHA เล่น KACHA ส่งรูปเข้ามาให้ดูในไลน์
ครับ
เออ
ว่าเขามีคอสตูมทั้งชุดจริงๆ
ครบอยู่ฮะครบอยู่ครบอยู่จริง
เออ
เป็นงานอดิเรก KACHA เขา
ใช่ถูกต้อง
คือ
แต่งคอสเพลย์เล่นอยู่บ้าน
มาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะแม็กไหมพี่แม็กอ่ะพี่แม็กไม่เคยพูดถึงเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก แม็กเหรอ
เอาสักเอาสักหน่อยไหมล่ะ
อ่ะพูดถึง
เฮ้ยมีไม่มีอะไรที่ไหนแล้ว
อ่ะขอให้ให้แม็กพูดถึงตัวเองให้แม็กแม็กพูดถึงตัวเองหน่อยอ่ะ
เอาพวกคุณพูดถึงพี่แม็กกันหน่อยสิ
เป็นคนเงียบๆรักเพื่อนครับ
เหรอ
รักเพื่อนอย่างเดียวจริงเปล่าวะ
รักเพื่อนจริงป่ะรักเพื่อนอย่างเดียว รักเพื่อนหรือรักแฟนมากกว่ากัน
เออ ธรรมดามาซ้อม
เอาดีๆเอาดี
มันคนละแบบ
อ๋อ
นี่ก็ตอบ safe แล้วเกิน
แล้วรักแบบไหนมากกว่า
เออ
เอาให้ตายอ่ะ พอครับไม่ต้องไม่ต้องตอบครับไม่ต้องตอบแล้วครับ
มีมีดม้วนจ้วงอยู่นั่นน่ะ เออ
ได้ข่าวว่าตอนนี้อยู่อุตรดิตถ์นะครับผม
โอ
อ๋อ
้
งั้นสิ่งที่คุณพูดไปก็คงไม่ถึงเขาหรอกค่ะคุณพูดได้เลยค่ะ
ใช่ครับผมพูดไปเลยพูดไปเลย
พูดไปเลย
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดิ
อ่า
อ่ะละครเวทีเป็นยังไงการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมาเข้าใจ
เออดีไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวโบกเปลือกโบกโบกมือ
บอกผมเนื้อจำเนื้อไม่ได้นะบอก
เอาทั้งเพลงเลยไหมคะคุณคุณปาเอานิดเดียวก็พอ
ได้
ขอท่อนฮุกเลยได้ไหมคะ
เลยดีกว่าฮะ
อ่ะคุณนัทจะตอบว่าคุณจะขึ้นตรงไหน
ดังแล้วหรอมั้ง
คิดถึงเธอในตอนเช้า
เพลงนี้มีเรื่อง
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีเหรอ
แต่ร้องเดี่ยวต้นฉบับนี่
มันน่าเจ็บใจตรงนี้
ไม่หรอกครับน้องประชานาดีที่สุดแล้วครับผม
เราเราเริ่มที่ฮุกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มที่ฮุกเลยนะครับ
เริ่มที่ฮุกเลยครับประชา
ฮุกมันร้องยังไงวะ
เฮียโอ้ย
เอาใหม่ดีกว่า
งงอะไรอ่ะ
คือหน้ากระชาตอนนี้กำลังแบบตะลึงมาก
นั่น คงเป็นเพียงนะ
แค่รักกัน แล้วรักนั้นจะมีสุขไหม คงเป็นเพียงเรื่องเพลอไป ไม่ตั้งใจจะรักกันให้มันยั่งยืน ฝืนไปตรงใจเปล่า เมื่อได้ห่างใจเหงา สองเรายังเป็นเพื่อน เลิกไปใช่จะรักกัน ยังผูกใจกันดังเหมือน เพื่อนจะรักดังเดิมได้ไหม นะเธอ
แกงแกง
ใช่ครับผมน้องโบร้องเพลงเพราะมากครับเพราะมาก
โอ้ร้องเพราะขอบคุณ
โบร้องเพราะมาก
โบหายใจเพราะมาก
โบทำอะไรก็ดีไป